มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 กับบันเทิงไทยบ้านเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพบรรยากาศงาน The Mall Fabulous Wedding Fair นั่นเองค่ะ ที่ทางศูนย์การค้า The Mall เนี่ยค่ะได้จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะยังได้รวบรวมดาราระดับนางเอก แล้วก็ดังนางงามชื่อดังเนี่ยมาร่วมแสดงแบบชุดวิวาห์ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะในงานเนี่ยก็ยังรวบรวม Wedding Studio ชั้นนำแพ็กเกจโรงแรมเครื่องประดับสถานที่ฮันนีมูนเนี่ยแบบครบวงจรกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อตอบโจทย์เจ้าบ่าวเจ้าสาว และนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมแนะนำฤกษ์ดีรวมไปถึงเวิร์กช็อปมากมาย ระหว่างวันที่ 3-9 กรกฎาคมนี้สำหรับงานนี้นะคะ ก็จัดขึ้นบริเวณ Event Hall ชั้น G ศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับนางเอกชื่อดังแล้วก็นางงามหลายท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนำโดยสาวขวัญอุสามณีของเราสาวพิงกี้สาวิกาจักรจันทร์อคัมซีรีสาวเกรซการก้าวน้ำฝนพัชรินหยาดทิพย์ราชปานสาวเชียร์ที่คำพรแล้วก็สาวเบนปุญญพรด้วยนั่นเองค่ะ เจอตัวสาวขวัญค่ะต้องขอถามหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าใครติดตามใน IG เนี่ยจะเห็นคอมเมนต์ที่มีคนไม่หวังดีคนนึงเนี่ยมาโพสต์ใน IG ของเธอแล้วใช้คำพูดที่ว่าสาวขวัญเนี่ยขี้เมาได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างมีข่าวแบบนี้ออกมาซีเรียสหรือเปล่าคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยทราบเรื่องนี้ยังไงทราบเรื่องนี้หรือยังแล้วท่านเนี่ยว่ายังไงบ้างคะรวมไปถึงอัปเดตอาการป่วยหน่อย ว่าตอนนี้เนี่ยดีขึ้นหรือยังสำหรับละครเรื่องหัวใจเถื่อนตอนนี้เนี่ยถ่ายทำไปนึกถึงไหนแล้วคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยต้องประกบคู่กับหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ด้วยกลัวไหมคะว่าจะมีกระแสคู่จิ้นตามมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงความรักตอนนี้เนี่ยแฮปปี้ดีหรือเปล่าไปฟังค่ะ
เลย ขวัญคะพูดถึงไอจีนิดนึงค่ะ ยังไงอะไรยังไง
ค่ะก็ ขวัญว่าเราต้องให้โอกาสเขาอะค่ะคือที่เขาทำแบบนี้ก็ขวัญเชื่อว่าเขาก็คง อาจจะทำเพื่อความต้องการของตัวเองคือคนเรามันมีความต้องการหลายอย่างอะสนองนี้ตัวเองให้กำลังใจขวัญชื่นชอบเราหรือว่าต้องการเป็น someone somebody ของคนในสังคมอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างขวัญเป็นคนสาธารณะเราได้สัมผัสกับคนเยอะเราได้รู้จักกับคนเยอะได้เรียนรู้อะไรเยอะซึ่งสิ่งที่พวกนี้ที่ขวัญเจอเนี่ยขวัญว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรือว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรที่คนเราในสังคมจะพบเจอค่ะก็คือเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เขาทำมากับขวัญแต่ถามว่าร้ายแรงสำหรับขวัญไหมคือไม่ใช่อะ
แม่ว่าไงบ้างให้กำลังใจ
เออไม่เลยค่ะเรื่องนี้ก็ไม่ได้บอกคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ไม่ทราบอะคุณแม่มาทราบตอนเมื่อวานใช่ตอนที่พี่เขามาถามเรื่องข่าวอะไร ใช่ไปสิโอ้ย
เหมือนขำ
เรื่องแค่นี้คือแบบเด็กๆมากอ่ะขวัญจะ30แล้วขวัญเจอเรื่องแค่นี้แล้วขวัญล้มก็ไม่ใช่ขวัญแล้วแหละ
ก็เรียกว่าสำหรับขวัญก็เล็กน้อยเนอะเรื่องนี้
<laughs> ใช่
อ่ะอัปเดตละครอ่ะป่วยใช่
ค่ะก็ป่วยมาได้สักพักแล้วค่ะ ก็เป็นเหมือนคืออย่างขวัญเหมือนโรคเดิมอะค่ะ คือขวัญจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงเรื่องเส้นเสียงเรื่องกล่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าร่างกายขวัญจะอ่อนแอมันก็จะลงที่คอมันก็ทำให้ขวัญไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่คือมันก็หนักก็คือเรื่องเสียงเรา เพราะว่าอย่างโดยอาชีพขวัญขวัญต้องถ่ายละครเราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเราก็ต้องประคองตัวเองไปเราอาจจะทำไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่า อะไรสิ่งที่เราพอจะทำได้เราก็ทำ
อ่ะละคร
เหนื่อยมากค่ะ <laughs> เหนื่อยมากแล้วก็หัวใจเถื่อนจะบอกว่าบทหนักมากแล้วก็เครียดมากเรื่องนี้แล้วก็แต่คือสิ่งที่ทุกคนดูจะได้คืออยากให้มีความสุขกับการดูรับชมละคร เพราะว่าเราทีมงานของสามัญการละครตั้งใจทำทุกบทบาททุกหน้าที่เลยอะ แล้วก็พี่ตัวนี้แทบจะเข็น dolly เองอยู่แล้วนะ
ค่ะ
มีมอนิเตอร์นั่งพี่ตัวก็ไม่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บทระหว่างขวัญกับพี่อ๋อมหรือคนอื่นๆเนี่ยประมาณแบบ3หน้า4หน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คำพูดกินใจภาพสวยแล้วก็ทุกอย่าง perfect หมดเลยค่ะอยากให้ทุกคนให้กำลังใจกับ สามัญการละครของเราทุกๆคนด้วย
กลับมาคู่กับอ๋อมอีกแล้วจะมีกระแสคู่จิ้นตามมาไหมคะ
เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆค่ะกระแสอื่นกระแสอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
เออ เออมีคุยกับอ๋อมไหมเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวทั่วละคร on air แล้วจะต้องมีคู่จิ้นแน่นอนเนี่ย
ก็มีก็ส่วนใหญ่ไม่ได้คุยว่าแบบว่าเรื่องคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะบอกว่าพี่เอาหนูไปขายด้วยรับอีเวนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างช่วยกัน
เออ เออ เออเออก็เรียกว่าเตรียมรับมือแล้วนะ
<laughs> คุยกันเล่น
อ่ะ น้อง ตอนนี้เป็นไงบ้างลูก
ๆก็ดีค่ะ happy ดีค่ะ ก็เหมือนเดิม happy เหมือนเดิมอะ ค่ะ
จะมีพัฒนาอะไรยังไงบ้างไหมคะจากที่
ก็อย่างที่ขวัญบอกอะค่ะว่าทุกอย่างคงตัวเสมอตัวอะไรอย่างเงี้ยก็
ดูไปเรื่อยๆ
ใช่ไปเรื่อยๆถ้าขวัญพูดก็แต่งงานค่อยดีใจกับขวัญทีเดียวนะ
เออ
ค่ะก็อย่างที่สาวขวัญเธอบอกว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยค่ะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนของสาธารณะแล้วก็รู้สึกว่าแค่คำพูดแล้วก็คอมเมนต์แค่นี้เนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยค่ะส่วนคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้ว่ายังไงก็แค่ถามเฉยๆว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองส่วนอาการป่วยเนี่ยสาวขวัญเธอบอกเลยนะคะว่าป่วยมาสักพักนึงแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเสียงแล้วก็กล่องเสียงอักเสบเนี่ยมาอยู่บ่อยๆ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้เสียงเยอะต้องถ่ายละครต้องทำอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบยังไม่หายดีเท่าไหร่ค่ะ ส่วนละครเรื่องหัวใจเถื่อนเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถ่ายทำไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว และจะบอกว่าเหนื่อยมากๆ เพราะบทสาวขวัญเนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงค่ะ เรื่องนี้เนี่ยกลับมาประกบคู่กับหนุ่มอ้อม กระแสคู่จิ้นเนี่ยต้องมีตามมาแน่แต่สาวขวัญบอกว่าไม่กลัวเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าจ้างงานคู่หรือว่า มีหนุ่มอ๋อมไม่ออกงานเนี่ยก็เอาไปด้วยเป็นแพ็กเกจคู่ได้นั่นเองค่ะส่วนความรักตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
happy ดีเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะมาอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะสำหรับน้องเบนปุญญพรของเรานะคะวันนี้ก็มาร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ชุดแต่งงานกับเขาด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นดารานักแสดงอีกหนึ่งคนนะคะที่หันไปจับธุรกิจเป็นของตัวเองกลายเป็นเศรษฐีนีย่อยๆแล้วตอนนี้นะคะสำหรับน้องเบนของเราค่ะแน่นอนค่ะเจอน้องเบนวันนี้ก็เลยต้องขอถามถึงธุรกิจรองเท้านะคะ
ค่ะ
b w i l Shoes ของน้องเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะทุ่มงบลงทุนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วตัวเบนเองเนี่ยดูแลเรื่องรายละเอียดของอะไรบ้างคะจะมีนะคะที่แบบว่านอกจากขายใน Facebook แล้วขายใน IG แล้วจะมีแบบว่าเป็นตั้งเปิดร้านเลยไหมนะคะแล้วก็สรุปสุดท้ายตอนนี้น้องมีละครเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับเบนปุณยพรกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เบนก็ธุรกิจค่ะ ก็รองเท้านะคะ ก็ b ิวิลชูนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะคะ ตอนนี้ก็จริง ๆ แล้วละครก็ยังเล่นอยู่นั่นแหละ แล้วก็ก็ทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็เป็นรองเท้านะคะ ก็เป็นแบรนด์ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดตามได้นะคะใน IG แล้วก็ใน Facebook ค่ะ
เราทุ่มงบไปเยอะไหมคะ
อืม ทุ่มงบไปเยอะไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เบนซ์ทำมาประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราก็ถือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าธุรกิจอันนี้ก็เหมือนค่อยๆเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าไปได้ด้วยดีค่ะ
ทำเองใส่เองด้วยออกแบบด้วย
ใช่ค่ะทำเองใส่เองออกแบบด้วยทำทุกอย่างค่ะ
อ่า
ตอนนี้ถือว่าก็รับทุกอย่างเลยอะค่ะ
จะมีการเปิดแบบว่าเป็นขายหน้าร้านหรือว่าเป็นช็อปอะไรอย่างงี้ไหมลูก
ก็จริงๆแล้วเบนก็จริงๆเบนก็อยากเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังรวบรวมเงินอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่เราเปิดใน IG เนี่ยก็คือเราก็มันก็ save cost ได้หลายอย่างอะนะคะเพราะไม่อย่างเช่นพนักงานนะคะแล้วก็อย่างเช่นเหมือนกับพวก
เวลา
ดูเวลาในการที่เราจะเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือน IG อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะตอบไลน์เองได้แล้วก็
อืมอืม
คือเหมือนส่งของเงี้ยก็จะมีเพื่อน
ก็เจาะเวลาบุคคลไป
ใช่รายบุคคลไปแล้วก็เพื่อนก็คอยช่วยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจรองเท้าเบนก็มี partner ของเบนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆว่าไงบ้างคะได้ใส่รองเท้าเราแล้วเนี่ย
ก็ดีค่ะก็ทุกคนก็ติดตามดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนก็ให้ความตอบรับดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าดีใจเหมือนกันกับธุรกิจอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าเติบโตเลยทีเดียวนะ
แต่เดียวทีเดียวค่ะก็ถือว่าดีเลยค่ะก็ไปได้สวยค่ะแล้วก็ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะเพราะว่าจริงๆก็มีเพื่อนๆนักแสดงก็คอยกันอุดหนุนคอยกันให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะ
ค่ะเรื่องละครบ้างน้องเบนอีกละคร
ค่ะ ตอนนี้ก็มีละครเรื่องลีลาวดีเพลิงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะรับบทเป็น2ตัวนะคะ เป็น character ทั้งร้ายแล้วก็ทั้งดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วย
ก็ถือว่า
ที่เรารับรายแล้ว
จริงๆแล้วที่รับเนี่ยมันก็จริงๆมันก็มีด้วยอะค่ะ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าเคยเล่นมาแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะบทโตกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นอันนั้นมากกว่าค่ะ ยังไงก็ติดตามกันได้นะคะลีลาวดีเพลิงค่ะ
ใช้เวลาสงสารน้องๆร้อนเข้าใจเดี๋ยวเป็นลม กลัวน้องเป็นลมโอเค
เบนค่ะทางนี้ด้วยค่ะ
เบนค่ะ เบนค่ะ
ก็อย่างที่น้องเบ้นบอกแหละค่ะนักธุรกิจรองเท้าของเธอตอนนี้นะคะ b ิ w ิ Shoe เนี่ยนะคะก็กำลังไปได้สวยค่ะแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยติดตามกันเยอะมากโดยเฉพาะในเรื่องของ IG นะคะเธอบอกว่าตัวเธอเองนะคะก็เป็นคนที่ออกแบบเองใส่เองนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็มีโอกาสให้เพื่อนๆในวงการเนี่ยได้ลองสวมใส่เพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยชอบนะเพราะว่ามีลวดลายเยอะใส่แล้วก็รู้สึกสบายค่ะและที่สำคัญถามว่าทุ่มงบนะคะกับรองเท้าตัวนี้นะคะไปเยอะแค่ไหนบอกว่าไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าถือว่าไปด้วยดีคือทำแล้วก็เป็นธุรกิจเสริมนะของดารานักแสดงทั่วๆไปนั่นเองค่ะถามว่าขายดีขนาดนี้แล้วจะมีการตั้งร้านเป็นตัวเป็นตนเลยไหมน้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการรวบรวมเงินก่อนนะคะแต่ถ้าถามเอาจริงๆนะคะเพราะว่าการตั้งร้านเนี่ยมันต้องมีเวลานะคะต้องไปดูแลละเอียดอีกหลายอย่างเนี่ยจะต้องเรื่องของพนักงานอีกน้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าค่ะส่วนเรื่องละครนะคะตอนนี้น้องเบนกำลังมีรีราวดีเพลิงนะคะจะรับบทเป็น2ตัวละครคือเป็นทั้งตัวร้ายแล้วก็ตัวดีนะคะก็อยากให้ลองติดตามชมกันเพราะว่าเรื่องนี้นะถือว่าเป็นเรื่องแรกที่น้องพลิก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
character ด้วยนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านสาวเชียร์ที่คำพรกันบ้างดีกว่าค่ะถ้าดูจากภาพบรรยากาศแล้วมาร่วมงานในวันนั้นเนี่ยสาวเชียร์จะบอกว่าใส่ชุดเจ้าสาวแล้วสวยมากๆเลยต้องถามเจ้าตัวหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับคำชมมากมายขนาดนี้รวมไปถึงอัปเดตผลงานกันสักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรกันบ้างแล้วก็เรื่องธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมความสวยความงามแล้วก็สุดท้ายค่ะความรักตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปฟังเธอตอบค่ะ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้หวานสวยมาก
ค่ะ นะคะ คือบรรยากาศไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหนก็ตามจะตั้งแต่ตอนประกวดมิสทีนออกมาคือพี่ๆนักข่าวก็จะแซวเหมือนอยู่เวทีมวยตลอด <laughs> นะคะ แต่วันนี้สวยงามค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดี
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าคือแบบช่วงนี้แบบเดินสายงานแต่งบ่อยไง งานคุณเติ้ลตะวันงานคุณซีคุณเอมมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบอ่ะตาฉันบ้างวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ ก็ดีนะ รู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้ มีเสีย self ไหมคะคนแซวเราว่าเราแบบว่ากล้ามขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่คือเราแบบว่ายังไงอะ body เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะอ่าฮะคือต่อให้ผอมก็มันก็มีอยู่แล้ว คือเราแบบเป็นอารมณ์แบบ sport girl แบบเหมือนเป็นนักกีฬาเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แปลกไม่แปลกค่ะอือฮึ
แอบเกรงๆนิดนึง
อะไรนะ
แอบเกรงๆนิดนึงตอนเดิน
อ๋อกลัวเหยียบค่ะ เพราะว่าคือตอนซ้อมเดินไม่ได้ใส่ชุดเดินค่ะ เลยแบบว่า บรรยากาศมันไม่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมีแอบเหยียบนิดนึงก็เลยอุ๊ยตกใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบนะ ดีค่ะดีดีดีเพราะว่าคือแบบว่านานๆจะได้ เต็มองค์ขนาดนี้ค่ะ